ไอ้เหี้ยออกของผิดไอ้สัส
โอ้ตอนนี้มีโจ๊กเกอร์
โอ้ยโง่
อายะอะไรนะ
ที่ฉันเดลายเอาชีเงียวเอ็มเ
ยังไงตานี้มีแก๊กเราก็ต้องมานี่ไงอีควายอีเหี้ยแก๊ก
ไงแกทำดีมาก ยืนบังๆเข้าไว้ลูก แอ๊ะเอ้ยไอ้ไอ้ย่าเดินเฉียงตามไอ้ย่าเดินเฉียงตาม เออ น้อยน้องมีแม่เยอะ อ้าวกระต่ายมันต้องกลับไปหาแม่มันนะ
โคตรชอบเลยชอบเลยชอบเลย
ยังบอยบนมีไหมยัง มีลังจังมา อยู่กัน เต็มตาโก ยงโดยไร ยังเงาจังไทยกูมีความชัวไทย มีแววชนะว่ะตาเนี้ยไอ้เหี้ย
Wait a minute. Who are you?
แม้มันจะเป็นต้นไม้ป่าก็ตาม มึงลากคีไปให้กูตบไม่โดนเพื่ออะไรวะ คุกซุยเป็นไงเป็นเงาเอาดู โฉกมัง ใน
เฮ้ยเดี๋ยวเอนโซเอนโซเดินมาเอนโซ เอนโซ
อง ไอ้
ไปเอาบัฟฟ้ามันเลยไปเอาบัฟฟ้ามันเลย
โคตรแดด
ไปเอาบัฟฟ้ามันปะ จากไป มันเกิดแล้วเอาทัน อัดอะไรวะ
อุ้ย
โดนตบโบ๊ะไปดิเฮีย
โอ้โห
อัดอะไรวะ
หัวแบบไม่ได้ซะ ชี้ชิบหายแล้วไอ้เฮียกูก็นึกว่ามึงจะลงแทง
อืม
ทำไมหัวสมองช้าอย่างนี้ ทำไมไม่ลง
เกี่ยวไม่โดน
ไม่รู้ค่ะ
เอ็งเอวเอ็งเบเบนะ
เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่
ไม่ใช่สามแล้ว
อืมนั่นแหละ
เอ้ยปิงมันแค้นอ่ะบ้าฟ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเหรอ
เอ้ ย
มึงจะเอาเหรอไอ้สัตว์ตีปุ๊บเนี่ยกูบอก เออ กูฉีดหนีสัตว์อยู่นะไอ้สัตว์
เออใช่ขอโทษ
กดโบ๊ะ
เราขอโทษได้ไหม
โบ๊ะไถเออสวย
เราผิดไปแล้ว
เฮ้ยนาตยาบ้าฟ้าใบปีค่ะนาต
ไม่
นาตยานาตยาถอย
ยา
นาตยามึงเอามาฟ้ากูไปเหรอ
It's the motherfucking D O double G. You know I'm mobbing with the D R E.
ไม่ไม่รู้เรื่องไม่รู้อะไรเลยกูกดมั่ว ขอโทษ
ล้าง
ไว้ไอชี้ ร้อยเอาไปมอบอีก elan 'dorr ก็กำลังจะเดินมาแล้วแม่งก็เดินไปมอบผมนะ
เดินเดินยังไงก็ต้องเดินมอบอ่ะมันไม่มีขึ้นหัวอะ
โอ้จบละ เออ
เราก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน
นาตยามึงออกของสักทีเถอะ
<laughs> โอเค
นี่สกอร์เราสวยจังเลยอ่ะ
มึงกูไถอย่างสวยเลยเฮีย
ก็เป็นได้นะฮีโร่น่ะ
อ่าเป็นไงล่ะควายสัตว์ เออเอง
เองฟังแล้วนะ
ต้องบอกอาญาว่าไม่ได้อยู่บนหวย ลงทุนไง
โอ้ยเน็ตเป็นควยอะไรวะเฮีย
ไอ้คุยกับลากมะม่วง
โซโล่ป่าเมนโซโล่
ด้วยบุญญาบารมีเป็นที่ตั้ง
เดี๋ยว
ถึงกระนั้นยังไม่พอ
ทำไมวะทำไมสลับได้ไหมอ่ะ
พระราชกรณียกิจ
ไม่อยาก
บังคมเหน็ดเหนื่อยปานใดไม่พอ ประเทศไทยมีวันนี้หนอไทยเล่าพระจา ดิน
ลาดลาด
คงเสียสละเพียงไหนไม่ใครได้
กำลังไปกำลังไปกำลังไป ไปเลยไปเลย
เรามีล้างนะเรามีล้างนะเรามีล้างนะ
แน่ใจนะว่าต้นไม้โดนกระทืบ ไม่ใช่
เกือบ
ไม่ใช่ต้นไม้โดนกระทืบต้นไม้เนี่ยกระทืบ ทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ
รู้สึกว่าล้างไม่ต้องจำเป็นแล้วฮะ
ผู้ปิดทองหลังพระ ไม่ต้องจำเป็นคือ
ไม่เอาเยอะเลย
สิบเก้าปีทำเพื่อราช ไทยทั้งชาติ
เอาจริงนะเลือดแค่นี้แล้วว่าเราก็โซโล่ลิงได้วะ
ควร พระมหากษัตริย์เฝ้าคอยห่วงใย
อ้าวเดี๋ยวนาตยาอุตส่าห์มาแล้วยังไม่ช่วยกู
อายุสิบเก้าพรรษา
ไอ้สัตว์แล้วมึงมาช่วยตอนที่กูตายขอบคุณมาก
ไทยทั่วราช
กูกราบงามๆต่อ
บอกว่าแก <laughs> ก็แกก็เวลาเราช่วยใครแล้วถ้าเกิดเราได้คิวแล้วเขาก็จะหาว่าเราร้าย
ด้วยบุญ
เฮ้
ก็เห็นบอกว่า
ญาณบารมีเป็นที่ตั้ง
ยกูกูไม่ด่ากูไม่ด่ามึงหรอกกูไม่ใช่ไอ้ปิง
ถึงกระนั้นยังไม่พอ
แล้วแล้วเวลาเวลาบอกว่ากูเอาได้กูเอาได้แล้วก็เลยแล้วก็เลยยืนเฉยๆไง
ทันแล้วตกได้แล้ว ก รณียกิจ
ไม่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 จำเป็นเองเองล้างเราได้แหละเพราะว่าเราหกคิว
สังคม ทำได้ไม่พอ ล้าง มีวันนี้
อ่าล้างไม่จำเป็นไอ้ปิงล้างมันไม่จำเป็นเว้ย
ไม่ต้อง
จำไว้จำไว้ล้างไม่จำเป็น ไอ้เหี้ยไอ้ย่าวิ่งมา ไอ้ย่าวิ่งมา
ใครได้เป็นดัง
ขึ้นหัวดิวะ
ก็ไก่หนอ
ขึ้นไม่ได้เรา
ไม่
ไก่ดวงใจไป
ขอโทษเรามีนะขึ้น
โอ้
ทวิน
เกือบตุย
เป็นผู้ปิดทองหลังพระ
ซิกแซก
ผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ
เอาเอาเดี๋ยวตัวตูเฉย
สิบเก้าปีทำเพื่อราช มีพระมหากษัตริย์เฝ้าคอย
กูขอติดลิขสิทธิ์ เออ
ห้ามเอาลงนะมึงเพลงเนี้ย
โอ้ยเกือบตาย
ไม่ติดลิขสิทธิ์ไอ้เหี้ยโดนจับ
กูจะสู้มันได้ไหม น่าได้แล้วไปดีกว่า ว้าว
แพ้ไม่นะอย่าตายนะ
ยังไม่ตาย
บารมีเป็นที่ตั้ง
เกือบตายสอเลย
ถึงกระนั้นยังไม่พอ
ปิงไอปิงที่บอร์ดคลิปส่งอะเนื้อหาเอาจากไหนกัน
ไอ้ควายเขาส่งให้ในกลุ่มนานละ
อืม
ไลน์กลุ่มไม่เคยอ่านเล่นแต่เกมบังคมเหตุ
<laughs>
การณ์ที่ไม่พอ ประเทศไอ้เหี้ยกูจะหนึ่งห้าแล้วเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้สองห้า
ไม่ได้เล่นโรบอกครับ
ไอ้ปันเสือกว่ะไอ้เหี้ยเสือกว่ะพูดทำไมวะ
ใครบอกครับเล่นซับเวย์ครับ
โอ้มาฆ่ามาฆ่า
เออเกมกระจอกห้องกูเล่นเกือบทั้งห้องไอ้สัตว์กูเล่น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาไงอะ
มึงโดนห้อง ไอ้สัตว์
ด้วย
โอเค
มึงเคยดูงานคน
แผ่นดิน พระองค์ทรงเสียสละเพียง
ไอ้ดินไงที่โง่ๆ
โอ้ยลืมลืมชัก
เฮ้ยอีชาไปไปแก๊งกันเหมืออย่าเสือกอย่าเสือกไอ้ปันอย่าเสือก อย่าเสือกอย่าเสือกกูจะแอคกีอย่าเสือกเอ้ยเสือกเสือกเสือก
ดิไอ้สัตว์
เสือกเสือก
ต่อวะ
เสือกหน่อยเสือกหน่อย
อะไรของมึงเนี่ยเอาไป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 ทุกคน อ้าวกูกูเคลียร์ไม่โดนกูเคลียร์ไม่โดน
ตบโบ๊ะบะนี่โอ้ยเหี้ยไทยยังสวยไอ้สัส
กูเคลียร์ไม่โดนไอ้เหี้ย
ไทยสวยอีกแล้ว
เกือบตาย
อ้าวแก๊กโง่ตัวหนึ่ง
อย่างน้อยมันก็ไม่ได้โง่เท่าลิงก็แล้วกัน ลิงออฟเลนไอ้สัตว์แต่ว่าเอาพันนิบมา เอาดิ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 
โบ๊ะ
โอ้โห damage จะขนาดนั้น
โบ๊ะ
แล้วก็ตายดี
โบ๊ะหัวแบง
โคตรเหี้ย
แอสซิสเจ็ดด้วย
จบจบ
อีล้างล้างล้างไอ้สัตว์
เรียบร้อยเรียบร้อยไอ้เหี้ย
แบะ
อุ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย จบเลย
ต้นไม้ของพ่อ มึงดูพลังดิไอ้เหี้ยบารมีพ่อ
จบได้ปะ จบได้แหละ
ได้
จ็อกเกอร์กระจอกจะตาย
ได้เมน กูได้เมนตัวใหม่แล้วต้นไม้นี่แหละ
แต่มึงไม่มี skin
เล่นแต่ต้นไม้เนี่ยไม่เป็นไร เล่นแต่ต้นไม้
ไอ้ปิ๊งมึงเติมเก้าสิบเก้าบาทดีเหี้ย skin ต้นไม้ด้วย
กรณียกิจ
เติมเก้าสิบเก้าบาทอะ ได้